เพื่อไม่ให้เด็กนักศึกษาฝึกงานของบริษัทนั่งรถฟรี เด็กผู้หญิงปั่นจักรยานไปทำงาน แต่ไม่คาดคิดว่านักศึกษาฝึกงานจะเห็นและถามเด็กผู้หญิงเสียงดัง ถ้าไม่ขับรถให้เธอเลิกงานจะกลับบ้านยังไง เด็กผู้หญิงได้ยินแล้วโกรธจัด เพราะตั้งแต่สามเดือนที่แล้วนักศึกษาฝึกงานเข้ามาที่บริษัท ก็เลยหน้าด้านหน้าทนขอนั่งรถฟรีตลอด ในสามเดือนนี้เธอไม่เพียงแต่ไม่ได้ออกค่าเชื้อเพลิงแม้แต่บาทเดียว ยังกินขนมที่เด็กผู้หญิงวางไว้ในรถหมด เด็กผู้หญิงทนไม่ไหวจึงคิดแผนนี้ขึ้นมา มองดูนักศึกษาฝึกงานที่โกรธจัด เด็กผู้หญิงสรุปว่าเธอจะไม่ยอมเลิกง่ายๆ ดังนั้นตอนเลิกงานจึงไปหายามเพื่อดึงข้อมูลจากกล้องวงจรปิดในโรงจอดรถ ในกล้องวงจรปิดนักศึกษาฝึกงานกำลังด่าทออยู่ข้างที่จอดรถของเด็กผู้หญิง สาบานว่าจะต้องให้เด็กผู้หญิงต้องชดใช้ เด็กผู้หญิงเห็นและได้สำเนากล้องวงจรปิดไว้ล่วงหน้า และวันถัดมาเธอก็มาที่บริษัทโดยไม่แสดงอาการอะไร และผลลัพธ์ก็ไม่เกินความคาดหมายของเด็กผู้หญิง ขณะนี้นักศึกษาฝึกงานกำลังบอกเล่าเรื่องราวน่าสงสารให้เพื่อนร่วมงานฟัง บอกว่าเธอไม่รู้ว่าเธอทำผิดอะไร ทำให้เด็กผู้หญิงถูกโจมตีอย่างหนัก ตอนนี้เธอต้องเดินกลับบ้านทุกคืน รู้สึกกลัวมาก เพื่อนร่วมงานได้ยินก็รู้สึกโกรธจัด ต่างพากันวิ่งมาที่เด็กผู้หญิงเพื่อกล่าวหาว่าใจแคบ ก็แค่ได้นั่งรถของเธอวันละนิดหน่อย จะเสียเชื้อเพลิงไปแค่ไหนกัน แต่เมื่อเผชิญกับการกล่าวหาจากคนหมู่มากเด็กผู้หญิงกลับไม่พูดจา เพราะเธอรู้ว่าหากเธอเริ่มแก้ตัว ก็จะตรงตามที่นักศึกษาฝึกงานต้องการ ปรสิตที่อาศัยอยู่โดยการดูดซับความมีน้ำใจจากคนอื่น เมื่อใดก็ตามที่เจ้าบ้านไม่ให้สารอาหารอีกต่อไป เธอก็จะเริ่มกัดและใส่ร้ายอย่างบ้าคลั่ง สิ่งเดียวที่เด็กผู้หญิงต้องทำในตอนนี้ คือการจัดเตรียมเวทีสำหรับการแสดงของนักศึกษาฝึกงาน และตามที่เด็กผู้หญิงคาดการไว้ นักศึกษาฝึกงานหลังจากบอกเล่าเรื่องราวน่าสงสารติดต่อกันหลายวัน พบว่าเด็กผู้หญิงกลับไม่มีปฏิกิริยาใดๆ จึงเริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆ วันนั้นเด็กผู้หญิงกำลังเตรียมรายงานสำคัญอยู่ นักศึกษาฝึกงานเดินเข้ามาพร้อมกับถ้วยกาแฟ ยังไม่ทันที่เด็กผู้หญิงจะตอบสนอง เธอก็ทำกาแฟหกโดยเจตนา และกาแฟก็หกลงบนรายงานของเด็กผู้หญิงพอดี นักศึกษาฝึกงานเห็นดังนั้น จึงรีบขอโทษเด็กผู้หญิงเสียงดัง และเสียงขอโทษของเธอก็เรียกความสนใจจากเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ เมื่อเห็นนักศึกษาฝึกงานที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เพื่อนร่วมงานต่างก็แนะนำให้เด็กผู้หญิงไม่ต้องถือสา เพราะนักศึกษาฝึกงานก็ไม่ได้ตั้งใจ เด็กผู้หญิงได้ยินก็พยักหน้าอย่างมีน้ำใจ แต่รายงานนี้เป็นสิ่งที่เจ้านายจะใช้ในการประชุม ตอนนี้มันถูกทำเสียโดยนักศึกษาฝึกงาน ดังนั้นจึงต้องรบกวนให้นักศึกษาฝึกงานไปอธิบายกับเจ้านาย เพราะเธอก็ไม่ได้ตั้งใจเช่นกัน เชื่อว่าเจ้านายจะต้องเข้าใจ นักศึกษาฝึกงานได้ยินก็หน้าตาตื่นทันที เพราะเจ้านายขึ้นชื่อเรื่องอารมณ์ร้อน ถ้าเธอไปยอมรับความผิดอาจจะโดนด่าก็ได้ นึกถึงตรงนี้นักศึกษาฝึกงานจึงรีบส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปยังเพื่อนร่วมงาน แต่ไม่คาดคิดว่าครั้งนี้เพื่อนร่วมงาน กลับยืนอยู่ข้างเด็กผู้หญิงอย่างเป็นเอกฉันท์ เพราะใครก็ไม่อยากมีปัญหา เพราะนักศึกษาฝึกงานคนหนึ่ง ภายใต้การเร่งเร้าของเพื่อนร่วมงาน นักศึกษาฝึกงานจึงต้องกัดฟันเดินเข้าไปในสำนักงานของเจ้านาย ไม่กี่นาทีต่อมานักศึกษาฝึกงานเดินออกมาหน้าตาเต็มไปด้วยความเครียด แล้วมองไปที่เด็กผู้หญิงด้วยสายตาโกรธจัด แต่เด็กผู้หญิงกลับยิ้มอย่างมีน้ำใจเมื่อเห็น เพราะการเผชิญหน้าของทั้งสองคนเพิ่งเริ่มต้น ในตอนกลางคืนรปภได้ส่งคลิปกล้องวงจรปิดมาให้เด็กผู้หญิงอีกครั้ง ไม่คาดคิดว่าตอนนี้ผู้หญิงเจ้าเล่ห์จะวิ่งไปที่โรงจอดรถ และข้างๆเธอยังมีรถเก๋งสีขาวที่คุ้นเคยจอดอยู่ รถคันนี้แทบจะเหมือนกับของฉัน ขณะที่เด็กผู้หญิงเห็นก็รู้สึกแปลกใจ ไม่คาดคิดว่าในวินาทีถัดมานักศึกษาฝึกงานจะหยิบกุญแจออกมาอย่างกระทันหัน ตีรถอย่างแรง เด็กผู้หญิงเห็นแล้วอดหัวเราะออกมาไม่ได้ เพราะนักศึกษาฝึกงานตีรถของคนอื่น ผู้หญิงคนนี้รู้แค่จะขอใช้รถคนอื่นทุกวัน ไม่เคยสนใจหมายเลขทะเบียนรถของเด็กผู้หญิงเลย เด็กผู้หญิงจึงให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเก็บหลักฐานไว้ วันพรุ่งนี้เธอจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้นักศึกษาฝึกงาน แต่สิ่งที่ทำให้เด็กผู้หญิงประหลาดใจคือ วันถัดไปนักศึกษาฝึกงานมาที่บริษัทพร้อมกับร้องไห้ บอกว่าเมื่อคืนเธอนั่งรถบัสกลับบ้านแล้ว กระเป๋าสตางค์ถูกขโมยไป ข้างในมีทั้งเงินออมทั้งหมดของเธอ และเอกสารทั้งหมดของเธอ แต่ในขณะที่เพื่อนร่วมงานกำลังยุ่งอยู่กับการปลอบนักศึกษาฝึกงาน นักศึกษาฝึกงานกลับเปลี่ยนสีหน้าและชี้นิ้วไปที่เด็กผู้หญิง บอกว่าสิ่งนี้ทั้งหมดเป็นความผิดของเด็กผู้หญิง ถ้าไม่ใช่เพราะเด็กผู้หญิงไม่ยอมขับรถให้เธอ กระเป๋าสตางค์ของเธอก็คงไม่ถูกขโมย ดังนั้นทั้งในแง่ของความรู้สึกและเหตุผลเด็กผู้หญิง ต้องรับผิดชอบความเสียหายครึ่งหนึ่งของเธอ เด็กผู้หญิงได้ยินแล้วตอบตกลงอย่างไม่ลังเล แต่การรับผิดชอบครึ่งหนึ่งสำหรับนักศึกษาฝึกงานนั้นไม่ยุติธรรมเกินไป เพื่อช่วยนักศึกษาฝึกงานเรียกคืนความเสียหายทั้งหมด เด็กผู้หญิงตัดสินใจที่จะรายงานทันที เธอเชื่อว่าด้วยกล้องวงจรปิดบนรถบัส จะต้องสามารถจับขโมยได้ ไม่สามารถรายงานได้ ชดใช้ให้คุณ ได้ แต่ฉันคิดว่าเพื่อความชัดเจน ความรับผิดชอบของเราทั้งสองฝ่าย เราน่าจะไปแจ้งตำรวจก่อน เพราะท้ายที่สุดแล้วกระเป๋าเงินนี้หายไป แต่เป็นคดีอาญา ให้ตำรวจมาจัดการ เป็นวิธีที่ยุติธรรมที่สุด และยังเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด ตำรวจจะช่วยคุณ ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟฟ้า เพื่อช่วยคุณหาขโมย ตอนนั้น ความเสียหายทั้งหมดของคุณ จะคืนให้คุณครบทุกบาททุกสตางค์ จริงๆแล้ว ใช่ใช่ พอดี ฉันก็อยากถามตำรวจเหมือนกัน ทำไมคุณถึงคิดว่า ฉันมีความรับผิดชอบในการชดใช้ความเสียหายของคุณ ฉันคิดว่าตำรวจจะต้องให้คำอธิบาย ทางกฎหมายที่เป็นมืออาชีพที่สุด ไม่สามารถแจ้งตำรวจได้ ฉันแค่ทำเงินหายไปนิดหน่อย เรื่องเล็กๆแบบนี้ทำให้ตำรวจต้องมายุ่งไม่ดี จริงๆแล้วไม่ดี นี่มันจะเป็นเรื่องเล็กได้ยังไง ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตของคุณ เอกสารทั้งหมดของคุณ อยู่ในนั้นหมดเลย เมื่อกี้ คุณไม่ใช่เพิ่งร้องไห้อย่างเศร้าเหรอ ว่าทุกอย่างเป็นความผิดของฉันเหรอ ฉันคิดว่าให้ตำรวจมาช่วยตัดสิน ว่ามันเป็นความผิดของฉันจริงๆหรือเปล่า นี่ไม่ใช่เรื่องดีเหรอ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล็ก ก็ถือว่าฉันโชคร้าย คุณไม่กล้าแจ้งตำรวจ เพราะคุณไม่ได้สูญเสียเงินเลย ตั้งแต่ต้นจนจบ มันคือการแสดงที่คุณเขียนและกำกับเอง การแสดงที่ดี เป้าหมาย คือเพื่อใช้การบีบบังคับทางศีลธรรม เพื่อบีบให้ฉันยอมจำนน เพื่อที่จะขู่เอาเงินจากฉัน อ้าอ้า อ้าแบบนี้ คนนี้ทำแบบนี้ได้อย่างไร อ้าซูฉิง ฉัน ฉันแค่ไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่โต ซูฉิง ทำไมคุณต้องดุดันขนาดนี้ เราจะยังเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่ไหม เพื่อนร่วมงานไม่ได้โง่ เห็นคุณทำแบบนี้ ยังไม่ยอมแจ้งตำรวจเลย ทุกคนในใจเหมือนกระจกใส อาใช่แล้ว ใช่ ลินเว่ย ความดีของฉัน ไม่ใช่ที่คุณจะนำไป เป็นเครื่องมือในการขู่กรรโชก ครั้งหน้าก่อนที่จะขอเงิน ควรพิจารณาให้ดี เรื่องโกหกที่คุณแต่งขึ้น จะทนต่อการตรวจสอบได้ไหม ถือว่าคนอื่นเป็นคนโง่ใช่ไหม หลินเว่ย คุณทำแบบนี้ได้อย่างไร เราเชื่อคุณมากขนาดนี้ คุณสามารถหลอกเราได้ เรายังเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่ ฉันรู้แล้ว ฉันได้เปิดเผยความจริงอย่างสิ้นเชิง แต่ฉันก็รู้ว่าสำหรับคนอย่างหลินเว่ย ถ้าคุณถอยหนึ่งก้าวเธอจะก้าวไปสิบเก้าสิ่งเดียวที่คุณทำได้ คือเตะเธอ ให้เธอกลับไปที่ที่เธอควรจะอยู่ ในร่องน้ำที่เธอควรอยู่ ที่แท้ก็เป็นเธอจริงๆ ที่แสดงละครขโมยเอง ใช่ไหมล่ะ แสดงได้เหมือนจริงมาก ก็คือ อาอาอาแยกย้ายกันไปเถอะ ฉันคิดว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ เธอจะต้องระมัดระวังมากขึ้นบ้าง ฮึ แต่ฉันก็ยังประเมินเธอต่ำไป ความไร้ยางอายและความบ้าคลั่ง เป็นคนเห็นแก่ตัวที่มีความละเอียดอ่อน เมื่อผลประโยชน์และหน้าตาของตัวเอง ถูกโจมตีอย่างรุนแรง เธอจะไม่คิดทบทวน เธอจะระเบิดออกมา ความต้องการแก้แค้นที่รุนแรงขึ้น เมื่อวานเธอทำเกินไปจริงๆ ฉันตั้งใจจะอดทนแต่เธอ ซูฉิงคุณมาแล้ว นั่งเถอะ ซูฉิง เราได้รับการร้องเรียนจากหลินเว่ยในเช้านี้ การร้องเรียนอย่างเป็นทางการ คุณดูหน่อย การโจมตี ยอด แบบนี้คือการปฏิเสธ คุณบอกว่าฉันอวดว่ามีรถ ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกเหนือกว่า ใช้เพื่อนร่วมงานเหมือนทาส บังคับให้คุณแบ่งค่ารถ เป็นการกดดันทางการเงินต่อคุณ ไม่ขับรถอีกต่อไป เป็นการทำร้ายทางจิตใจต่อคุณ ความรุนแรงทางอารมณ์และการทอดทิ้ง คุณใช้แบบนี้ น้ำเสียงที่เศร้าโศกอย่างยิ่ง สร้างภาพตัวเองเป็น คนที่เพิ่งเข้าทำงาน น้องใหม่ในที่ทำงานที่บริสุทธิ์และใจดี เป็นคนที่ทำพัวกับคุณอย่างต่อเนื่อง และเป็นคนเลวที่รังแกในที่ทำงาน คุณตั้งใจดีจริงๆนะ ผู้จัดการทั่วไปและผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล สิ่งที่เขียนอยู่ที่นี่ล้วนเป็นเรื่องโกหก ซูฉิง ไม่ว่าสิ่งที่เป็นความจริง จะเป็นอะไร ตอนนี้ปัญหาคือ เพราะความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างคุณและหลินเว่ย ความขัดแย้งส่วนตัวทำให้ทั้งแผนกเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อบรรยากาศการทำงาน ผู้จัดการทั่วไป คือหลินเว่ย ซูฉิง อีก คุณอายุมากกว่าเธอ และมีประสบการณ์การทำงานมากกว่าเธอ ยังขับรถอยู่ มีเงื่อนไข ให้เธอหน่อย เกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วซูฉิง อารมณ์ของหลินเว่ยตอนนี้ ไม่เสถียรอย่างมาก เช้านี้ยังส่งเอกสารให้เราหนึ่งฉบับ ที่โรงพยาบาลออกให้ ใบรับรองการวินิจฉัยโรคซึมเศร้าระดับปานกลาง ซึมเศร้าระดับปานกลาง ก็แค่เธอ ผู้หญิงที่เมื่อไม่กี่วันก่อนยัง คิดหาวิธีหลอกเงินฉัน ผู้อำนวยการ เป็นเธอที่เริ่ม provocations เธอวันนั้น ตั้งใจเทกาแฟ ลงบนเอกสารที่ฉันให้คุณหวัง บนเอกสาร คนทั้งสำนักงาน พวกเขาทั้งหมดเห็น ก็แค่กาแฟแก้วเดียวเท่านั้น เรื่องใหญ่แค่ไหนกัน เธอไม่ได้ขอโทษคุณแล้วเหรอ ทำไมต้องยึดติดกับมันด้วย ดังนั้น พวกคุณไม่สนใจเลย ความจริงคืออะไร พวกคุณสนใจแค่ใครที่ทำให้เกิดเรื่องใหญ่กว่า ใครดูอ่อนแอกว่า ใครแสดงได้ดีกว่า ซูฉิง ระวังท่าทีในการพูดของคุณ ฉันพูดผิดเหรอ เธอแค่มีเอกสารปลอมหนึ่งฉบับ ใบรับรองซึมเศร้า และน้ำตาจากจระเข้ไม่กี่หยด จึงทำให้ตัวเองกลายเป็น รูปลักษณ์ที่ต้องการการปกป้อง แต่ฉัน ฉันเพราะความเยือกเย็น ไม่เห็นคุณค่าในการใช้ท่าทีแบบนี้ ฉันกลายเป็นคนที่ต้องถูกจัดการ ผู้สร้างปัญหา ซูฉิง เพื่อให้แน่ใจว่าเรา การสอบสวนเป็นกลางและยุติธรรม และเพื่อให้คุณ ให้คุณ และหลินเหวยสามารถสงบสติอารมณ์ได้ บริษัทตัดสินใจ คุณ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้หยุดงานชั่วคราวกลับบ้าน รอผลการจัดการสุดท้าย ให้โทรศัพท์เปิดอยู่ พวกคุณ จะต้องเสียใจ ที่แท้ทั้งโลก เป็นเวทีขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความไร้สาระ กลับด้านดำขาวและบอกกวางว่าเป็นม้า แต่หลินเหวยยังมีบริษัท พวกคุณคิดว่าทำแบบนี้จะสามารถทำให้ฉันยอมแพ้ได้หรือ พวกคุณคิดว่าการบีบให้ฉันอยู่ในสภาพที่สิ้นหวัง ฉันจะยอมแพ้ง่ายๆหรือ ไม่ พวกคุณแค่ปลุกสัตว์ร้ายตัวหนึ่ง ในใจลึกๆของฉัน ที่หลับไหลมานาน ความมุ่งมั่นที่จะไม่ถอยหลัง ในช่วงเวลานี้ มั่นคงอย่างไม่เคยมีมาก่อน สวัสดีพี่จางฉันเอง แผนการ สามารถเริ่มได้แล้ว พี่จาง ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม สบายใจได้เลยครับพี่ฉิง จัดการไว้เรียบร้อยแล้ว คนในแผนกการตลาดนั่น พี่หลี่ที่มีอารมณ์ร้อน รถของเขาน่ะ จอดอยู่ข้างที่จอดรถของคุณ รถของคุณสองคนเหมือนกันแป๊ก และสีเดียวกันด้วย เฮ้เฮ้เฮ้ฉันได้บอกเขาไปแล้ว ว่ามันเป็นการตรวจสอบระบบดับเพลิงของนิติบุคคล ตอนนั้นรถจะติดอยู่สักพัก ที่เหลือก็รอคำสั่งจากคุณ ฉันจะเรียกเขามารับรถอีกที ลิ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 ที่เหลือ ก็ต้องดูคุณหลิน เธอจะหลงกลหรือเปล่า โอ้ สมองของหลินเหวย เธอต้องหลงกลแน่ สมองของหลินเหวย เธอต้องหลงกลแน่ ช่วงนี้ เธอวนอยู่ในที่จอดรถทุกวัน ตาแทบจะติดอยู่ที่รถแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า พี่จางขอบคุณนะ อ่ะ ซองแดงนี้คุณต้องรับไว้ ไม่อย่างนั้นฉันจะรู้สึกไม่ดี พี่สาว ฉันไม่ได้ทำเพื่อเงิน ฉันแค่ไม่ชอบผู้หญิงคนนั้น บีบบังคับคนที่ซื่อสัตย์ ฉันรู้ แต่ความรู้สึกยุติธรรมของคุณ เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นใน การต่อสู้ในที่ทำงานที่เย็นชาและโหดร้าย ความอบอุ่นเพียงหนึ่งเดียวที่รู้สึกได้ รับไว้เถอะ ใครขีดข่วนรถของฉัน อยู่ในที่จอดรถบีโซน ที่จอดรถหมายเลขศูนย์สี่เจ็ด อย่าให้ฉันจับได้ล่ะ ฉันจะทำให้ขาของคุณหัก ฉันจะพึ่งใครได้ถ้าคนแบบนี้ นี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซ่อมสี แค่เห็นก็รู้สึกเจ็บปวดใจ ซ่อมลึกต้องใช้เงินเท่าไหร่หนึ่งนี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซ่อมสี ขาว พี่หลี่แจ้งตำรวจเถอะ ให้ฝ่ายบริหารตรวจสอบกล้องวงจรปิด เอ๊ะทำไมรถคันนี้ดูคุ้นๆ นี่ไม่ใช่รถของซูชิงเหรอ รถของซูชิงคันนั้น จอดอยู่ข้างๆ วันนี้ไม่อยู่ ผู้จัดการฝ่ายบริหารอยู่ไหน รีบให้ฉันดูวิดีโอกล้องวงจรปิด อ่ะฉันนึกออกแล้ว ฉันทำเวรเมื่อคืนก่อนหน้านี้ ก็เห็นผู้หญิงคนนี้ มักจะอยู่ใกล้รถเหล่านี้ หมุนวนอยู่ข้างๆ เอส ยู วี ปากก็ยังด่าทออยู่ พระเจ้านี่ไม่ใช่หลินเหวยเหรอ ทำไมเธอถึงต้องขี่รถของพี่หลี่นะ พวกเขามีเรื่องกันเหรอ เธอคงบ้าไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้มีปัญหาทางจิตหรือเปล่า พี่หลี่ในแผนกการตลาด แต่เขาเป็นที่รู้จักในเรื่องอารมณ์ร้อน พี่ชาย นี่ไม่โกรธจนต้องเอามีดไปฟันเธอเหรอ อุ้ยซูฉิง นี่โดนพักงานแล้ว จะปั่นจักรยานกลับบ้านยังไง ทำไมไม่ขับรถล่ะ คงไม่ใช่ รถของเธอมีปัญหา ขับไม่ได้แล้วใช่ไหม เป็นรถที่เธอขี่อ่ะ ใช่ฉันขี่เอง แต่เธอมีหลักฐานไหม เธอไม่มีหลักฐาน ระวังนะฉันจะฟ้องเธอเรื่องหมิ่นประมาท เชอฉันไม่ชอบท่าทางแบบนี้ของเธอ ท่าทางเยือกเย็นและสูงส่งของเธอ เฮ้อ ก็แค่ขอใช้รถเธอสองวันเอง กลับบ้านสิ เธอกล้าปั่นจักรยานจริงเหรอ ทำให้ฉันต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้านสองวันแล้ว ฉันบอกเธอแล้วนะ รถเก่าของเธอนั่นแหละ ฉันอยากขีดไม่ใช่ เรื่องแค่วันสองวันเอง เธอไม่กลัวขีดรถผิดเหรอ ฉันนั่งรถเธอทุกวัน ขับรถพังกลับบ้าน ปิดตาก็ไม่ผิดแน่นอน ฉันบอกคุณแล้ว ครั้งนี้เป็นการเตือน คุณควรมีสติหน่อย ทุกวันหลังเลิกงาน ก็ขับรถส่งฉันกลับบ้าน แบบนี้ฉันจะบอกบริษัท ให้คุณทำงาน ไม่อย่างนั้น ลินเว่ย คุณขีดรถของฉัน ฉันจะให้คุณต้องชดใช้ อ่า คุณขีดรถของฉัน ฉันจะให้คุณต้องชดใช้ วันพรุ่งนี้บ่ายสอง เราจะเผชิญหน้ากันที่ห้องรักษาความปลอดภัย ถ้าคุณขีดรถของฉันจริง คุณก็อย่าโกรธที่ฉันไม่สุภาพกับคุณ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ได้ขีด เกิดอะไรขึ้น รถของฉันส่งไปที่ศูนย์บริการแล้ว ยังไม่กลับมาเลย โชคดีจริงๆ ไม่อย่างนั้นรถที่ถูกขีดก็คือรถของฉัน ฉันเข้าใจแล้ว หลินเหวยคิดว่ารถของพี่หลี่เป็นของซูฉิง เธอแค่ต้องการแก้แค้นซูฉิง ผลคือขีดรถผิดไปแล้ว พระเจ้า แผนการนี้ช่างโหดร้ายจริงๆ แสดงละครหลอกเงินไม่ได้ ก็เลยไปขีดรถของคนอื่น ประเด็นคือ ยังขีดผิดอีก ทำให้ฉันขำ หลินเหวย คุณคิดว่าคุณจะทำให้ฉันตกที่นั่งลำบากได้หรือ คุณผิดแล้ว คุณแค่ขุดหลุมให้ตัวเอง ขุดหลุมศพหนึ่งหลุม และฉันเป็นคนสุดท้ายที่ช่วยคุณกลบหลุม ซูฉิงนี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้าย คุณต้องชนะ ซูฉิง คุณมาทำอะไร คุณถูกพักงานแล้ว ผู้อำนวยการ เอช อาร์ ซี ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล ขอโทษที่รบกวนพวกคุณ ถึงแม้ว่าฉันจะถูกพักงาน แต่เรื่องนี้ดูเหมือนจะเกิดจากฉัน ฉันคิดว่าฉันจำเป็นต้องชี้แจงบางอย่าง ไม่เกี่ยวกับคุณ คุณอย่ามาทำเป็นดีที่นี่ ก็คือคุณ คือคุณที่วางแผนใส่ร้ายฉัน ว่าคุณไม่ได้ใส่ร้ายใช่ไหม เรามาพูดด้วยข้อเท็จจริงกันเถอะ ลินเว่ยฉันรู้ว่าคุณต้องแก้ตัวแน่ๆ คุณบอกว่าวิดีโอนั้น คนในวิดีโอไม่ใช่คุณ บอกว่าคุณแค่เดินผ่านไป ไม่เป็นไร ที่นี่ฉันมีบางอย่างที่น่าสนใจกว่านี้ นี่คือกล้องวงจรปิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว คุณด่าที่ที่จอดรถของฉัน ด่าตลอดสามนาทีเต็ม นี่คือเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว คุณไม่เพียงแต่ด่า และพยายามทำลายรถที่คุณเข้าใจผิดว่าเป็นของฉัน ทำลาย ยังไม่จบ นี่คือวิดีโอเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังจากที่คุณพยายามเรียกร้องค่าเสียหายจากฉันแล้วล้มเหลว ความเกลียดชังที่คุณมีต่อรถคันนี้ ยิ่งเพิ่มความลึกซึ้งขึ้นไปอีก ทุกคนโปรดดู นี่คือวิดีโอเมื่อเช้าตรู่ ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่แล้วจนถึงวันนี้ ผู้หญิงคนเดียวกันในเวลาเดียวกัน หันไปที่รถคันเดียวกัน เข้าใจผิดว่ามันคือรถของฉัน ได้ทำการดำเนินการหลายอย่าง ตั้งแต่การด่าทอไปจนถึงการพยายามทำลาย จนถึงการกระทำที่ถูกดำเนินการในที่สุด นี่คือหลักฐานที่สมบูรณ์ ไม่สามารถมีโซ่หลักฐานที่สมบูรณ์กว่านี้ได้ ลินเว่ยคุณคิดมาตลอดว่ารถคันนี้เป็นของฉัน เพราะคุณไม่สนใจเลย หมายเลขทะเบียนของมันคืออะไร คุณแค่สนใจว่ามันสามารถให้บริการฟรีได้หรือไม่ อย่างแม่นยำ ส่งคุณจากบริษัทไปถึงหน้าบ้าน ในสิทธิที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานี้ หลังจากที่ถูกฉันพรากไป คุณเกิดความเกลียดชังต่อฉัน ใช้ความคิดเห็นสาธารณะกดดันฉัน ใช้กลอุบายใส่ร้ายฉัน ใช้การเรียกร้องเป็นภัยคุกคามฉัน หลังจากที่ล้มเหลวทั้งหมด คุณเลือกวิธีที่สุดโต่งที่สุด ซึ่งก็คือวิธีที่โง่ที่สุด ทำลายมัน น่าเสียดาย คุณเลือกเป้าหมายการแก้แค้นผิด ไม่ใช่ แท้จริงแล้วเธอคือผู้หญิงบ้า ฉันไม่มีเรื่องบาดหมางกับเธอ คืนรถให้ฉัน ลินเว่ย ฉันไม่คิดเลย อยู่ตรงหน้าฉันตลอด ร้องไห้ฟูมฟาย เธอที่แสดงบทบาทอ่อนแอ กลับเป็นคนที่มีความคิดชั่วร้ายเช่นนี้ ผู้หญิงที่มีพฤติกรรมบ้า ตอนนี้พวกคุณยังคิดว่า ฉันเป็นผู้รังแกในสถานที่ทำงาน เธอคือคนที่ต้องการการปกป้องใช่ไหม ความจริงได้เปิดเผยต่อสาธารณะแล้ว และพวกคุณเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในละครเรื่องนี้ที่โง่ที่สุด คือเธอใช่ไหม เป็นเธอที่ตั้งใจ วางแผนใส่ร้ายฉัน เธอน่ารักจัง เธอเป็นผู้หญิงที่มีเล่ห์เหลี่ยมลึกซึ้ง เธอไม่อยากให้ฉันดีขึ้น เธอเป็นอะไร ก็แค่มีรถเก่าๆคันหนึ่ง ฉันนั่งรถเธอ ถือเป็นการให้เกียรติเธอ เธอคิดว่าเธอเป็นใคร พอเธอ ในโลกนี้ มีคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแบบเธออยู่ที่ไหน เธอไม่ได้ป่วย เธอเป็นคนเลวโดยแท้ พอแล้วไม่ต้องพูดอะไรอีก ในสภาพจิตใจแบบนี้ของเธอ ฉันต้องแจ้งตำรวจ ให้ตำรวจมาจัดการ โดยบังเอิญ ให้ครอบครัวคุณพาคุณกลับไป กันไม่ให้คุณไปทำร้ายคนอื่นข้างนอก ไม่สามารถแจ้งตำรวจได้ ห้ามแจ้งตำรวจ ปล่อย เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้ไม่สามารถทำให้มันใหญ่โตได้ ถ้าตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง จะกลายเป็นข่าวสังคม ชื่อเสียงของบริษัทเราจะจบสิ้น วัสดุหลินเว่ย พฤติกรรมของคุณต่อ ชื่อเสียงของบริษัทและทรัพย์สินของเพื่อนร่วมงาน ได้ก่อให้เกิดผลกระทบที่เลวร้ายอย่างยิ่ง ฉันขอแจ้งคุณอย่างเป็นทางการในนามของบริษัท ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยกเลิกสัญญาจ้างงานของคุณ กรุณาออกจากบริษัททันที ซูฉิง ขอโทษจริงๆ เป็นความผิดของเราที่สอบสวนไม่ชัดเจน เกิดความผิดพลาดในการทำงาน ทำให้คุณได้รับความไม่เป็นธรรม การตัดสินใจพักงานของคุณ ยกเลิกทันที ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สามารถมาทำงานตามปกติได้ แน่นอน บริษัทจะมีการตอบแทนคุณ ทำการชดเชยที่เหมาะสม ไม่ต้องชดเชยก็ได้ ฉันต้องการบริษัท แค่ครั้งนี้ การพักงานที่ไม่เป็นธรรม ให้ฉันเอกสารอย่างเป็นทางการ ที่มีตราประทับของบริษัท หลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร และส่งไปยังกลุ่มใหญ่ของบริษัท อะไร ให้บริษัทยอมรับความผิดอย่างเปิดเผย และขอโทษคุณ พนักงานธรรมดาคนหนึ่ง นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของบริษัท เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณ ถ้าบริษัทคิดว่า ความต้องการนี้ไม่สมเหตุสมผล ไม่เป็นไร ฉันสามารถเก็บรักษา หลักฐานทั้งหมดของฉัน ฉันคิดว่าได้เวลาแล้ว ให้ทนายความของฉันเข้ามา คุยกับฝ่ายกฎหมายของบริษัท เกี่ยวกับการใส่ร้ายในที่ทำงาน การปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม และการดู ควรจะเป็นเช่นนั้น นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ ซูชิงคุณสบายใจได้ จดหมายขอโทษจะส่งก่อนเลิกงานคืนนี้ คุณจะต้องเห็นแน่นอน ฉันได้ล้างมลทินแล้ว ปกป้องศักดิ์ศรี ฉันใช้การกระทำของฉัน บอกทุกคน ฉันซูฉิง ไม่ใช่คนที่สามารถถูกจับได้ง่ายเหมือนลูกฟักทองนิ่ม ความดีของฉันมีความเฉียบคมในตัว ใครกล้าสัมผัสเส้นแบ่งของฉัน ฉันจะให้เขาถูกทำลายจนหมดสิ้น เกิดอะไรขึ้น บริษัทยอมแพ้จริงๆ จดหมายขอโทษที่มีตราประทับ ถูกส่งไปในกลุ่มใหญ่แล้ว ไม่คาดคิด ซูชิงคนนี้ดูเหมือนปกติ สุภาพและเงียบสงบ ใช่แล้ว เป็นคนที่ไม่ชอบพูด คนดีที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย ใช่ใช่ ถึงกับมีวิธีการที่รุนแรงเช่นนี้ ได้ยินมาว่าหลินเหวยถูกบริษัทไล่ออกหลังจากนั้น ยังต้องจ่ายค่าซ่อมรถให้พี่หลี่ พ่อแม่ของเธอมาที่บริษัทและโวยวายอยู่พักใหญ่ สุดท้ายก็ต้องเดินออกไปอย่างน่าอับอาย นี่คือผลกรรมที่เธอทำเอง ฉันกลับมาทำงานตามปกติ แม้จะสงบกว่าก่อนหน้านี้ แต่การแก้แค้นของหลินเหวยยังไม่จบแค่นี้ คนที่เคยชินกับการใช้ชีวิตในที่มืดมน จะไม่สามารถเดินไปสู่แสงสว่างได้ เธอจะทำให้คนอื่นตกอยู่ในโคลนสกปรกของเธอ ซูฉิง เธอรีบดูนี่ บริษัทนี้มันมืดมนเกินไปแล้ว ซูฉิงนี่คืออะไร โหดร้ายขนาดนี้ ตามล่าตัวเธอ ตามล่าซูฉิงและผู้จัดการคนนั้น ให้ทุกคนรู้จัก หลินเหวยนี่มันเกินไปแล้ว ถึงกับกลับด้านความจริงในโลกออนไลน์ ทำให้ซูฉิงเสื่อมเสียชื่อเสียง ใช่แล้ว เธอกล้าพูดซูฉิง อาศัยว่าตัวเองมีรถเก่าๆคันหนึ่ง ก็เลยทำตัวเป็นใหญ่เป็นโต ยังบอกว่าเธอกับผู้บริหารบริษัทไม่ชัดเจน มีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม ยังบอกว่าซูฉิงบังคับให้เธอเบียดอยู่ในรถ ได้กลิ่นควันบุหรี่มือสองในรถ ซูฉิงไม่เคยสูบบุหรี่เลย เป็นพยาน ก็แค่ทำตัว เธอยังบอกว่าฉัน อิจฉาความสวยและความสามารถของเธอ ตั้งใจไม่ให้เธอขึ้นรถ ให้เธออยู่ในลมหนาว สันเทาเลย เรื่องรถขีดก็เป็นกับดัก เป้าหมายคือเพื่อไล่เธอออกไป ให้ที่ว่างกับคนใหม่ในบริษัท เธอทำแบบนี้ นอกจากจะทำให้คนที่ไม่เข้าใจ และผู้ใช้เน็ตที่มีความรู้สึกยุติธรรม มาต่อว่าฉัน ด่าทอและโจมตี จะมีประโยชน์อะไรอีก ซูฉิง เรื่องในฟอรัม บริษัทรู้เรื่องนี้แล้ว เรื่องนี้มีผลต่อคุณโดยตรง และมีผลต่อบริษัท ทั้งสองอย่างไม่ดีเลย แป้งฝ่ายกฎหมายของบริษัทกำลังติดต่อ ให้ฟอรัมลบโพสต์ แต่ เราหวังว่าคุณจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ตอบสนองใดๆ คำนึงถึงภาพรวมเธอซูฉิง เธอต้องรู้ว่า วิธีแก้ปัญหาสำหรับเรื่องนี้ตอนนี้ คือการทำให้เรื่องนี้สงบโดยเร็วที่สุด เธอตอบกลับอีกครั้ง ความร้อนแรงจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่ไม่ดีต่อใครทั้งนั้น ผู้บริสุทธิ์ย่อมบริสุทธิ์เอง ผู้ไม่บริสุทธิ์ย่อมไม่บริสุทธิ์เอง พวกเราทุกคนเชื่อในความบริสุทธิ์ของเธอ ได้ แต่เรื่องครั้งที่แล้วทำให้ฉันรู้แล้วว่า สิ่งที่เรียกว่าผู้บริสุทธิ์ย่อมบริสุทธิ์เอง และการถอยอย่างเดียว ไม่มีประโยชน์ จะทำให้คนที่น่ารักยิ่งบ้าคลั่งมากขึ้น เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับบริษัท ฉันจะไม่ทำให้บริษัทลำบากอีก ฉันจะใช้วิธีของตัวเอง ในการแก้ไข เธอ หลินเหวยคิดว่าการซ่อนอยู่ในหน้ากากนิรนามออนไลน์ จะสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจ เธอคิดว่าการพิมพ์แค่ไม่กี่ครั้ง จะสามารถกลับด้านขาวดำได้ ช่างไร้เดียงสาจริงๆ อินเทอร์เน็ตไม่เคยเป็นดินแดนที่ไม่มีการควบคุม และฉันก็ไม่ใช่ลูกแกะที่ให้คนอื่นเชื่อ ทุกคน อย่ามารุมล้อมกันเลย รีบไปทำงานเถอะ ครั้งนี้ฉันจะทำให้เธอรู้ว่าอะไรคือ การโจมตีที่ร้ายแรง นี่ โอ้พระเจ้า นี่คือสิ่งที่ฉันได้เห็นในปีนี้ การพลิกกลับที่ยอดเยี่ยมที่สุด ซูฉิง เก่งมากเลย การตอบโต้ครั้งนี้ช่าง ระดับตำราเรียน มีเหตุผลชัดเจนและหลักฐานแน่นหนา ลินเว่ย เธอก็เป็นคนแปลกประหลาดเหมือนกัน แม้แต่รถยังสามารถขีดผิดได้ สงสารซูฉิง เจอขยะแบบนี้ ช่างโชคร้ายจริงๆ ซูฉิง ฉันขอถอนคำพูดที่เคยด่าคุณ ขอโทษนะ ฉันสนับสนุนคุณในการปกป้องสิทธิ์ ฟ้องให้ตายเลยกับผู้หญิงที่เสแสร้ง ซูฉิง คุณเก่งเกินไปแล้ว ตอนนี้ออนไลน์มีแต่คนสนับสนุนคุณ สนับสนุนคุณและให้คุณ โพสต์ขอโทษ ลินเว่ยคนนั้น โพสต์ที่เต็มไปด้วยน้ำตาและเสียงร้อง ชั่วขณะนั้นกลายเป็นเรื่องตลกไปเลย เวทีที่เธอสร้างขึ้นด้วยมือของเธอ สุดท้ายกลายเป็นพิพิธภัณฑ์หลักฐานของเธอ และสถานที่ประหารชีวิตที่เปิดเผย นี่แหละคือการลงโทษ ซูฉิง คุณดูสิ โพสต์ของลินเว่ยถูกลบแล้ว บัญชีก็ถูกระงับถาวรแล้ว การตอบสนองของฟอรัมทางการรวดเร็วจริงๆ คงจะได้รับความกดดันจากจดหมายทนายความ ลินเว่ยตอนนี้ คาดว่าน่าจะพังทลายแล้วล่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ นี่คือคุณซูใช่ไหม ฉันคือแม่ของลินเว่ยเว่ย คุณช่วยให้อภัยได้ไหม ลูกสาวของเรานะเว่ยเว่ยยังเด็ก ยังไม่เข้าใจอะไร ก่อนหน้านี้เธอเป็นคน แค่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น พี่ชาย นี่คือสิ่งที่ฉันจัดเตรียมไว้ หลักฐานทั้งหมด รบกวนคุณหน่อยนะ คุณสู้สบายใจได้ คดีนี้นะ เราชนะแน่นอน เรานะ จะร่างจดหมายทนายความสองฉบับ ฉบับหนึ่งส่งไปยังแผนกฎหมายของฟอรัม ขอให้ลบโพสต์ และให้ข้อมูลของผู้โพสต์ อีกฉบับจะส่งไปยัง ลินเว่ย เรื่องนี้ บริษัทก็โกรธมาก แผนกฎหมายของบริษัท ได้ตัดสินใจที่จะออกมา รับผิดชอบค่าทนายความทั้งหมดในครั้งนี้ และในนามของบริษัท จะเผยแพร่จดหมายทนายความพร้อมกัน ลักษณะของเรื่อง จากความขัดแย้งส่วนตัวขึ้นสู่ การปกป้องสิทธิในระดับบริษัท ก็ง่ายขึ้นมาก ก็ต้องซูฉิงนี่แหละ โพสต์นี้ไม่มีคำพูดที่ไร้สาระเลย และไม่มีการด่าทอที่เต็มไปด้วยอารมณ์ แค่เป็นการนำเสนออย่างมีสติและเป็นกลาง ระบุข้อเท็จจริง แต่เป็นหลักฐานที่แน่นหนาเหมือนเหล็กเลย ร้อย วิดีโอเหล่านี้ และเมื่อจดหมายขอโทษจากบริษัทออกมา ลินเว่ยจะพยายามกลับด้านความจริงอีกก็ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่อเธอ ใช่แล้วใช่แล้ว พอเถอะ ต่อไปก็ให้กระสุนบินไปสักพัก เดี๋ยวนี้ชาวเน็ตจะต้องมองเห็นความจริง ความจริงก็คือ เธอร่วมมือกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัท กลั่นแกล้งฉัน ซึ่งเป็นพนักงานใหม่คนหนึ่ง ทำให้ฉันไม่มีที่ไหนที่จะเรียกร้องความยุติธรรม ต้องไปประณามเธอคนนี้ทางออนไลน์ น่ารักจัง ลินเว่ย เธอกล้ามาที่นี่ได้ยังไง ฉันทำถูกต้องและนั่งอย่างมั่นคง ทำไมถึงไม่กล้ากลับมา ฉันไม่เหมือนบางคน ที่ดูเหมือนจะมีท่าทางสูงส่ง แต่จริงๆแล้วในใจกลับเจ้าเล่ห์ไร้ยางอาย เธอมาที่นี่ทำไม แน่นอนว่ามาเพื่อชม สภาพที่เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง สาธารณชนในออนไลน์เห็นแล้วใช่ไหม ชาวเน็ตคนนี้สนับสนุนฉันอย่างท่วมท้น ตอนนี้ซูฉิงถูกทุกคนตำหนิ คาดว่าไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน ดังนั้น ฉันจะไปหาคุณเอง ให้คุณแพ้ ยอมรับอย่างเต็มใจ ลินเว่ย คุณหลงไปแล้วหรือ ความคิดเห็นออนไลน์กลับด้านไปนานแล้ว ใต้โพสต์ชี้แจงของซูฉิง คอมเมนต์ในโพสต์ระเบิด คุณยังอยู่ที่นี่ ดีใจอะไรนักหนา พูดมั่ว ฉันเพิ่งดูโพสต์เมื่อกี้นี้